ทักทายสวัสดีพี่น้อง FC เบนเทพบอลทุกท่านกันด้วยครับ มาเจอกันวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม 2568 ครับ ยะฮู เป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้โห ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อครับหวานช่ำๆมั่มจุกๆกันจริงๆครับ ดีอกดีใจกับทุกท่านครับที่ตามกันไปไม่ว่าจะเป็นแนวทางทรรศนะฟุตบอลที่เบนได้จัดวางไว้ให้ในหน้าช่อง บวกกับแนวทางทรรศนะฟุตบอลที่เบนได้คัดสรรและรังสรรค์จัดวางไว้ให้ในหมู่บ้าน ยังเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่แบบนี้เลยครับ ยอดเยี่ยมและเยี่ยมยอดกันสุดๆครับ หน้าช่องเมื่อวานนี้ คัดสรรและวางไว้ให้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 3 ทีม มาครบทุกทีมครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนฟิก้า ไครัตอัลมาตี้ และก็โบโดกิม ไอเบนฟิก้านี่ของดี ไครัตอัลมาตี้ก็ของดี โบโดกิมแม่งก็ของดี สวยจะจัดมาครบมาเต็มแบบเต็มตีนเตี่ยกันสุดๆครับ หน้าช่องหน้าคลิปยังหวานฉ่ำๆมัมจุกๆขนาดนี้ ในหมู่บ้านจะไปเหลืออะไรครับ 3 ทีมตระกูล VIP แตกเต็มตีนเตี่ย หยิบ 3 ตัว 3 ทีมตระกูล VIP มาใส่ในชุดคอลเลกชัน 3 แบบหวานฉ่ำๆมัมจุกๆกันจริงๆครับ ยินดีและก็ดีอกดีใจกับทุกท่านที่ตามกันไปด้วยครับ ส่วนใครที่รับฟังแล้วยังไม่เปิดอกเปิดใจ เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับเบนเทพบอลก็รีบเลยครับ วันนี้ด้วยโปรแกรมฟุตบอลที่มันหนาแน่นทั้งยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์ลีกเบนจะคัดสรรและนำไปเสิร์ฟมาให้เน้นหนักจะเต็มในหมู่บ้าน เปิดใจแล้วตามเข้ามาครับ นี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทย และนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เปิดใจแล้วตามเข้ามาครับ ปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้ว เพียงเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์ และทุกท่านจะเจอช่องทางเข้าหมู่บ้าน ส่วนพี่ยูแอปแดงตามนี้เหมือนเช่นเคยขึ้นให้เห็นไหมชี้ให้ดูแล้วแอดเพิ่มเพื่อน และก็ทักกันเข้ามาได้เลยอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ในหน้าคลิปในหน้าช่องแบบนี้เบนก็คัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้กันก่อน 3 คู่ 3 ทีมที่น่าเชียร์ในหน้าช่อง ทั้งยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟและก็ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟขอโฟกัสที่คู่แรกกันก่อนครับในยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกคิกออฟเวลา 1:00 ตรงครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างพานาที่ไนกอสทีมดังจากจอร์เจียครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของซับซันสปอร์ทีมดังจากตุรกีครับก่อนเกมเขายกให้กับพานาที่ไนกอสครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองโจทย์เปิดมาเหนือกว่าซับซันสปอร์พอประมาณครับคือวันนี้พานาที่ไนกอสต้องบังคับชนะไว้ก่อนค่อยจะยกเย้าเจ้ากันไป แต่ถ้าอยากยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆพานาธิไนกอสวันนี้ต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูสำหรับแนวทางทรรศนะฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ฝั่งผู้มาเยือนอย่างซับซันสปอร์ครับสวยจะจัดและสวยมากๆทั้ง2ทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนเพราะซับซันสปอร์เพิ่งมาเล่นเกมถ้วยยุโรปนะครับนัดนี้เป็นครั้งแรกเรามาดูผลงานช่วงที่ผ่านมากันหน่อยนะครับในรอบก่อนพานาธิไนกอสนะครับชนะจุดโทษชักตาโดเน็ตเข้ามาได้นะครับด้วยสกอร์เสมอทั้งไปทั้งกลับ0-0 ภาพรวมพานาธิไนกอสในช่วงที่ผ่านมาวัดกันด้วยผลงานก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างซับซาสปอร์ผลงานโดยภาพรวมช่วงที่ผ่านมาดีมากๆครับนำซ้ำยิ่งออกสตาร์ทตุรกีซุปเปอร์ลีกณฤดูกาลนี้เก็บมาได้6แต้มเต็มในการออกสตาร์ท2เกมไม่ว่าจะเป็นนัดแรกเบียดชนะเกริเบลี่มาได้2-1 นัดล่าสุดบุกไปเบียดชนะโคเรนลิสปอร์มาได้1-0 ภาพรวมแล้วเบนมองว่าซับซาสปอร์ในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมามีพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณภาพเกมลุกไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณภาพเกมรับบวกกับเทคนิคเพราะณฤดูกาลก่อนก็ทำผลงานประคับประคองมาได้ดีซะเหลือเกินวันนี้ถ้าวัดกันด้วยชื่อชั้นนะครับชื่อชั้นชื่อเสียงของทั้งสองทีมแล้วเบนอาจจะมองว่าเป็นพานาธิไนกอสที่มีดีกว่าแต่วันนี้ดูด้วยภาพโจทย์นะครับโจทย์แนวต้านภาพรวมต่างๆยังเอื้อให้กับซับซันสปอร์แนะนำเชียร์ซับซันสปอร์วันนี้สวยจะจัดและสวยมากๆครับส่วนคู่ที่2คู่ที่3ขอไปโฟกัสที่คอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกครับขอโฟกัสที่คู่นี้ก่อนครับคิกออฟเวลา 1:00 ตรงจะเป็นเจ้าบ้านอย่างสตาร์บุกครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอนบี้จากสวิตครับก่อนเกมเขายกให้ทีมดังจากฝรั่งเศสอย่างลีกเอิงสตาร์บุกครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองโจทย์เปิดมาเหนือกว่าบอนบี้เล็กน้อยเท่านั้นครับคือวันนี้สตาร์บุกเล่นยังไงก็ได้ครับเพียงแค่เปิดบ้านเบียดชนะก็ได้ยิ้มแล้วสำหรับแนวทางทรรศนะฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่สตาร์บุกครับถึงจะมาเล่นบอลถ้วยยุโรปครั้งแรกก็ตามทีแต่เบนยังมองว่าด้วยเกรดลีกเกรดฟุตบอลต่างๆเหนือกว่าบอนบี้พอประมาณครับแนะนำเชียร์สตาร์บุกครับย้อนกลับไปดูผลงานสตาร์บุกณฤดูกาลก่อนครับจบลำดับที่4เลยนะจบลำดับที่4ลำดับที่5เลยนะสำหรับสตาร์บุกบวกกับการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ดีมากๆครับเกมแรกเป็นการบุกไปเบียดชนะเม็ดมาได้1-0 ถ้าวัดกันโดยภาพรวมช่วงที่ผ่านมาทั้งปรีซีซั่นผลงานสตาร์บุกอยู่ในขั้นที่ยอดเยี่ยมเอามาบ้างแล้วมาเจอบอนบี้ในช่วงที่ผ่านมานะครับณรอบที่ผ่านมารอบคัดเลือกบอนบี้ชนะไวกิ้งเรกยาวิดมาได้ด้วยสกอร์ที่ขาดลอยซะเหลือเกินภาพรวมผลงานของบอนบี้5เกมหลังสุดเป็นการชนะ3และแพ้ไป2เกมแต่วันนี้ถ้าวัดกันด้วยค่าสัมประสิทธิ์ลีกค่าสัมประสิทธิ์ทีมแล้ว ด้วยเกรดฟุตบอลของสตาร์บูความดุดันในลีกเอิงเบนยังมองว่าเหนือกว่าทางบอนบี้จากสวิตแน่นอนแนะนำเชียร์ที่สตาร์บูวันนี้เล่นในบ้านตัวเองจะเปิดบ้านเบียดชนะเป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายปิดกล่องขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงครับคิกออฟเป็นเวลา 2:00 ตรงจะเป็นเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเฟรดริกสตัดครับก่อนเกมเขายกให้กับคริสตัลพาเลซครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองโจทย์เปิดมาเหนือกว่าเฟรดริกสตัดเยอะครับเฟรดริกสตัดทีมดังจากนอร์เวย์นะครับวันนี้โจทย์เปิดมาเขายกให้กับคริสตัลพาเลซครับวันนี้ต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง3ประตูค่อยจะได้ยิ้มแต่ถ้าชนะด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูตัวชาไป1ข้างสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้ไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะครับเชื่อว่าวันนี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่คริสตัลพาเลซยืนพื้นมี2ประตูให้รับชมแน่นอนรอประตูที่3เพื่อยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆได้เลยวัดกันด้วย ศักยภาพทีมศักยภาพนักเตะคริสตัลพาเลซแดกขาดหมดครับไม่ว่าจะเป็นผลงานทั้งออกสตาร์ทลีกนัดแรกที่เสมอกับเชลซี 0-0 และก่อนหน้านั้นคว้าแชมป์บอลถ้วยคอมมิวนิตี้ชิลด์มาครอบครองคือการชนะจุดโทษลิเวอร์พูลมาได้นะครับโดยภาพรวมแล้ววัดกันด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นเป็นทางคริสตัลพาเลซที่ดูดีกว่าและอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจการที่พาเลซได้เล่นในบ้านตัวเอง10เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครมาเลยและมาเจอทีมรองบอลทีมที่มีเกรดฟุตบอลที่ต่ำกว่าตัวเองแบบนี้ยังไงเชื่อว่ายืนพื้น2ประตูมีให้เห็นแน่นอนแนะนำเชียร์ที่คริสตัลพาเลซครับสวยจะจัดและสวยมากๆครับนี่คือ3ทีมที่น่าลุ้นเชียร์ประจำวันนี้ในหน้าคลิปในหน้าช่องเบนยังย้ำเหมือนเช่นเคยครับว่า3ทีมเน้นนี้แยกเน้นทุกทีมการันตีกำไรครับจะประกอบไปด้วยซับซันสปอร์สตาร์บูและก็คริสตัลพาเลซเดี๋ยวแนวทางตัวอื่นเพิ่มเติมมากนี้อยากให้พี่น้อง FC ทุกท่านเปิดใจแล้วตามเข้ามาเข้าหมู่บ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วสำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกโชคดีทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีครับ